สวัสดีครับทุกๆลัคนาราศีครับกลับมาพบกันในเดือนมีนาคมนะแล้วก็มีบุญนะครับมาบอกด้วยนะก็คือสร้าง พระอุโบสถนะครับมีภาพขึ้นให้แล้วนะครับสร้างโรงพยาบาลแล้วก็สร้างเขื่อนนะ ใครอยากจะร่วมทำส่วนส่วนไหนนะครับสามารถทำได้นิดๆหน่อยๆพอนะครับขอให้ทุกคนมีความเจริญมีความสุขในทุกๆคนนั่นเองนะครับท่านใดนะสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้นะครับสำหรับ คนเก่าๆนะถ้าไลน์ผมหายไปเนี่ยนะคือผมไปกดอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วไลน์มันหายไปนะก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะครับ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านครับอ่าก็ต้องบอกว่าเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนท้ายๆแล้วนะสำหรับการอดทนนะในเรื่องของความเครียดในเรื่องของความกดดันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นมานะโดยเฉพาะนะครับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานสัมมาอาชีพการงานนะครับเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่พอมันมีภาวะหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะกรกฎเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะ ทำข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับทางด้านการงานนะหรือว่าอยู่ดีๆงานดาวมันส่งอ่ะให้งานอยู่ดีมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะทำงานรื่นๆลันๆอยู่ดีๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีปัญหานะเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับเกิดขึ้นจากบริวารนะเช่นทำทำงานไปทีมก็คนน้อยนะอยู่ดีลูกน้องออกนะอยากจะขอออกนะลูกน้องเจ็บป่วยป่วยบ่อยนะอารมณ์ประมาณนี้ขอลานะขอลาไปพักฟื้นนะบ่อยขึ้นนะครับช่วงจังหวะเดือนมีนา นะมันก็จะจบปัญหาเหล่านี้ออกไปแล้วนะเช่นว่า ลูกน้องเราที่ลาป่วยบ่อยๆนะเขาคงไปได้งานใหม่แล้วแหละนะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวพอเขาออกไปเดี๋ยวเราก็หาคนใหม่เข้ามาได้นะฮะซึ่งมองว่า คนใหม่ที่หาเข้ามาได้เนี่ยสามารถมีศักยภาพดีนะ ช่วยเหลืองาน ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นจะเป็นแบ่งออกเป็นสองส่วนเลยนะ ลูกน้องนะไม่ดีนะก็เดี๋ยวจะออกไปนะครับนะอยู่ดีมีเกณฑ์ลูกน้องออกเงี้ยนะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ลูกน้องใหม่กลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นเรียกว่า กรกฎเองไม่ขาดนะไม่ขาดความช่วยเหลือต่างๆแต่มันจะมีภาวะของการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับเกิดขึ้นนะในเนื้องานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความเครียดความกดดันมันมีจากส่วนส่วนนี้แหละนะเข้ามา ทีนี้นะอันนี้เราพูดจับหลักของความเครียดก่อนนะความเครียดอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะเกิดจากแบบ หัวหน้า เพราะนั้นเป็นเดือนของการแบบนะเครียดนะกดดันจากหัวหน้านะครับเราก็จะเครียดนะหลายๆอย่างนะเพราะเราจะต้องแบบถูกพิสูจน์ตัวพิสูจน์ตนนะพิสูจน์ศักยภาพต่างๆนะครับให้กับเรือนชะตาของกรกฎนะนี่ก็เครียดจากหัวหน้าอีกส่วนที่สองนะ ส่วนที่สามความเครียดความกดดันต่างๆเรียกได้ว่ามาจากแบบครอบครัวนะบางที สมมติเราอยู่ต่างประเทศนะครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย นะก็มีปัญหานู่นนี่นั่นแหละนะเราอยู่ไกลแล้วก็ยังส่งปัญหาตามไปถึงเรานะครับให้ช่วยเหลือต่างๆเกิดขึ้นนะรวมถึงถ้าใครอยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะบางทีมีภาระนะมีภาระหลายๆอย่างนะครับของครอบครัวนี่แหละนะที่ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาอีกนะเพราะนั้นก็สามประเด็นเลยใช่ไหมลูกน้องบริวารนะเนื้องานหัวหน้านี่นะครับครอบครัวของตัวเองนะปัญหามันแบบมาหลายส่วนนะหลาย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 ส่วนนะครับและปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะในเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะมีส่วนส่วนหนึ่งช่วงจังหวะเวลาหนึ่งก็คือประมาณของครึ่งเดือนไปก่อนครึ่งเดือนหลังไปก่อนนะซีกหลังของเดือนมีนาคมเนี่ย หลายๆอย่างมันจะถูก พักตัวลง มันจะถูกคลี่คลายลงไปพักพักมันก็คือว่าพักผ่อนนะนะไม่ใช่พักแบบแบบดวงดาวนะพักพักแบบดวงดาวคือพอพานเหมือนอากาศกรพักใช่ไหมแต่นี่คือพักผ่อนเลยนะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะถูกพักลงไป มันจะถูกทำให้จบลงไปนะถูกทำลายออกไปนะถ้าครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมไปก่อนนะชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะก็จะมีความสุขขึ้นนะมีรอยยิ้มมากขึ้นนะปัญหามันจะกำลังจะจบไปแล้วในหลายๆส่วนแต่มันไม่จบไปสักทีเดียวนะมันจะเหมือนแบบ เราจุดต่อไฟนะแล้วเหมือนมันจะคอยครุกรุ่นขึ้นมาได้อีกในส่วนอื่นๆนะแต่มันก็จะไม่เครียดไม่กดดันเท่ากับเดือนมีนาคมนี้แล้วแหละนะครับเพราะนั้นเดือนมีนาคมเป็นช่วงเดือนจังหวะแบบ ฝ่าฟันอุปสรรคนะทำลายอุปสรรคต่างๆให้มันจบลงไปนะครับทีนี้ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ย บังเอิญมันมีดาวในเรื่องของ การจัดระบบนะมันไปวุ่นวายหน่อยนะเพราะนั้นมันจะมีความรวนให้กับชาวกรกฎนะครับเกิดขึ้นนะในเดือนมีนาคมนะเราก็ต้องทำได้อย่างเดียวนะมีสมาธิมีสติค่อยๆทำอะไรเป็นแก้ไขเป็นสัดเป็นส่วนไปแล้วเดี๋ยวปัญหาต่างๆมันจะถูกนะทำให้มันจบลงไปเบาบางไปนะครับให้มันเกิดที่มันปัญหาอยู่ดีก็เกิดปัญหาอยู่ดีๆก็เกิดเนี่ยนะมันจะถูกให้มันจบลงไปเบาบางไปนะครับกรกฎเองยังมีความโชคดีที่ว่าเมื่อมีปัญหาหลายๆอย่างแล้วเนี่ยยังคงมีลูกน้องดีอ่ะที่แบบทำงานกันมานานๆคอยช่วยเหลือได้นะมิตรดีนะแผนกข้างๆคนรอบตัวต่างๆเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะยื่นมือนะให้ความช่วยเหลือชาวกรกฎได้นะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดาวมันมาแบบนี้เนี่ยอ่ากรกฎเองไม่ควรแบกโลกไว้คนเดียวอ่าแบ่งให้คนอื่นเขาแบกด้วยนะเช่นปัญหาอันนี้ไม่ใช่ของแผนกเราก็ไม่ต้องไปรับมาอ่าปัญหาอันนี้เป็นของคนอื่นนะคุณก็จัดการไปนะเท่านั้นเองนะครับแล้วหลายๆอย่างเราก็จะเบาลงแล้วไงอันนี้เป็นการแก้ไขแบบทุบๆหน่อยนะแบบดิบๆหน่อยนะ แต่สามารถช่วยเหลือกรกฎได้นั่นเองนะเพราะเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ย ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับมีคอยมีคนคอยช่วยเหลือนะครับมีบุญคอยรักษานะจะเป็นเดือนที่แบบว่าไปขอพรไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับอ่าเหมือนบุญที่เราสร้างเนี่ยนะมันก็จะมาช่วยคลี่คลายนะเขาเรียกมีปาฏิหาริย์น่ะอ่าเบาๆนี่มีปาฏิหาริย์เบาๆมาคอยแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับให้กับอ่าลัคนาราศีกรกฎได้นั่นเองนะดาวมันส่งนิดหนึ่งนะในตรงที่ว่าชาวกรกฎบางทีแบบเบื่อและนะพอและอยากอยู่เฉยๆนะใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งคิดแบบนี้นะเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันมีแค่หลักวันเองอะมันไม่ใช่ว่าแบบยาวนานแบบจะต้องแบบนานมากนะเดี๋ยวมันก็จะกำลังจะผ่านไปแล้วนะเพราะฉะนั้นกรกฎใครนะครับที่คิดที่จะแบบอ่าลาออกนะถ้ายังไม่มีที่มั่นใหม่เนี่ยนะครับใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะบางคนอยากออกมาแบบเปิดธุรกิจส่วนตัวเลยอะไรเลยแบบนี้นะอ่ารู้สึกว่า ดวงดาวยังไม่เอื้ออำนวยในส่วนส่วนนี้มากนักนะครับแต่จะเอื้ออำนวยนะในลักษณะว่าถ้าชาวกรกฎเบื่อองค์กรเดิมบนเบื่อบริษัทเดิมอยากจะไปสมัครงานอยากจะไปสัมภาษณ์งานแบบนี้นะครับเรียกว่าแอบไปเนี่ย สามารถนะครับทำได้นะแล้วก็จะมีข้อดีๆด้วยว่าเราไปคุยกับใครเราไปเจรจากับใครจะไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยนะ เขาก็จะ เมตตานะครับชาวกรกฎนะครับได้เป็นอย่างดีนะเราก็มาชั่งน้ำหนักเอานะว่า ตัวนะเนื้องานใหม่กับเนื้องานเก่าเนี่ยอันไหนมันหนักกว่ากันนะเพราะมีโอกาสดีๆโอกาสทองๆนะเข้ามานะครับเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่จะ สมัครงานใหม่นะใครตกงานอยู่นะมีเกณฑ์ดีนะครับที่จะได้รับเลือกแต่ยังไม่ได้เซ็นเดือนนี้หรอกนะน่าจะไปเซ็นสักเดือนเมษาเริ่มต้นใหม่เดือนหน้าซะมากกว่านะที่จะมีข้อดีว่า ได้เซ็นเอกสารนะฮะแต่ถ้าเดือนนี้เนี่ยเหมือนสัมภาษณ์อย่างเดียวนะคุยอย่างเดียวเจรจาอย่างเดียวนะครับกรกฎนะ เงินเงินทองทองนะ เงินเงินทองทองเนี่ยก็ถือว่า เหมือนมีเท่าไหร่เนี่ยนะก็เอาไป ช่วยคนอื่นเขานะเช่นช่วยที่บ้านช่วยครอบครัว คนในครอบครัวป่วยต้องไปเสียค่ายานะบ้านผ่อนหลายหลังรถผ่อนหลายคันจ่ายหมดนะค่อนข้างจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้แต่ถามว่ามีดีไหมในเรื่องเงินเนี่ยดีสินะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะเดี๋ยวพอมันผ่านการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในเดือนมีนาคมแล้วเนี่ยนะ อ่าพอเข้าสู่เดือนอื่นๆนะครับการเงินของเรามันก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมเช่นพัฒ เขาเรียกว่าปรับฐานเงินเดือนนะให้มันสูงขึ้นนะให้มันมากขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีให้กับชาวกรกฎนั่นเองนะครับใครที่จะคิดนะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศดีไหมนะถือว่าดีนะไปทำงานที่ไกลบ้านไกลเมืองหรือว่าองค์กร ที่เขามีความมั่นคงขึ้นดีไหมดีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆหลายๆอย่างนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองนะก็อย่าลืมนะเป็นเดือนที่เปลี่ยนผ่านนะหลายๆอย่างนะครับปัญหาเดี๋ยวมันก็จบลงไปนะแต่ด้านของความรักนะความรักเนี่ยมองว่านะ เหมือนบางทีมันมีอารมณ์นะในเรื่องของความหวนคิดถึงความเหงาอะไรแบบนี้เข้ามานะ แต่ความโดดเด่นในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับยังคงไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะยังคงไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะเป็นรองในเรื่องของหน้าที่การงานนะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ดีในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะครับรวมถึงว่าใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ครับมีเกณฑ์บินมีเกณฑ์เดินทางไปที่ไกลนะครับถือว่าไปแล้วมีความสุขดีสุขล้นๆเลยแหละนะเพราะมันแบบได้ผ่อนคลายได้พักผ่อนนะมีความสบายใจเกิดขึ้นนะก็ถือว่าจะมีแต่เรื่องดีในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้จะถามว่าไปแล้วระมัดระวังเจ็บป่วยมีเคราะห์ไหมต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงของทางอากาศให้กับตัวเราเองด้วยนะกรกฎนะครับประมาณนี้ครับเดือนมีนาคมเข้มข้นนิดหนึ่งขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่ำรวยร่มเย็นมีทางออกของชีวิตตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ